เราไม่ต้องรอใคร ลงมือทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้กับ รีโนเวท ชีวิตใหม่ ปัญหาใหญ่ในชีวิตของคนเรา เป็นปัญหาในลักษณะสะสม ไม่สามารถแก้ไขได้ทันที จำเป็นต้องใช้เวลาค่อยๆแก้ไขกัน คล้ายว่าเรามีบ้านหลังหนึ่งที่อาศัยกันมานาน เราใช้ประโยชน์จากมัน แต่ไม่ค่อยบำรุงรักษา หลายอย่างที่เคยดี ก็ค่อยๆเก่า ค่อยๆพัง ไปทีละเล็กทีละน้อย ในวันที่ยังพังไม่มาก เราก็ไม่ซ่อม รู้สึกชะล่าใจ คิดว่าคงไม่เป็นไร อาจเป็นเพราะชีวิตมีเรื่องให้ทำตลอดเวลา เราจึงปล่อยให้เป็นปัญหาคงอยู่อย่างนั้น และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ปัญหาเล็กๆ จึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ กลายเป็นของซ่อมยาก หรือไม่ก็พังไปเลย การทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็เหมือนการรีโนเวทบ้านเก่าทั้งหลังให้น่าอยู่ เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบองค์รวม คือทำทั้งหลัง คิดทั้งระบบ ไม่ใช่จะทำเพียงห้องใดห้องหนึ่ง เรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือมุมใดมุมหนึ่ง ชีวิตคนเรามีความสัมพันธ์กับคนหลายคน ข้องเกี่ยวกับเรื่องหลายเรื่อง สมมติว่าตัวเราเป็นคนคิดมาก เริ่มจากตรงนี้ดูเหมือนผ่านๆแล้ว จะไม่มีอะไร แต่ความเป็นคนคิดมากนี้เอง ที่เป็นเหตุให้เรากลายเป็นคนไม่มั่นคง หมดกำลังใจง่าย เมื่อเป็นแบบนี้ โอกาสที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดี มันก็เป็นไปได้ยาก ทีนี้พอมีความสัมพันธ์ไม่ดี ความสุขของเราก็ลดลง คนที่มีความทุกข์มากๆ ให้มาคิดเรื่องการเรื่องงาน คิดเรื่องทำมาหากิน มันก็คิดไม่ออก พอคิดเรื่องทำมาหากินไม่ออก ฐานะการเงินมันก็ไม่ดี ก็เป็นเหตุให้เครียดเพิ่มขึ้นอีก แล้วพอเครียดก็พาให้อารมณ์เสียใส่กับครอบครัว ความเครียดก็ยิ่งเพิ่มพูนเป็นเท่าทวี ปัญหาสุขภาพกาย ปัญหาสุขภาพจิตก็ตามมา เห็นได้ว่าชีวิตคนเรานั้นไม่ได้แยกออกเป็นส่วนๆอย่างชัดเจนเลย ปัญหาหนึ่งย่อมกระทบถึงปัญหาหนึ่ง ทุกมิติของชีวิตเกี่ยวเนื่องไปกันตลอดทั้งสาย การแก้ไขปรับปรุงชีวิต จึงเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน ต้องรู้จักรักษาวินัย ให้กำลังใจตัวเอง ค่อยๆแก้ไขด้วยความเข้าใจ ค่อยๆแก้ไขด้วยสติปัญญา จะใจร้อนไม่ได้ จะทำวันนี้ เอาพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ ต้องรู้จักอดทนและรอคอย สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักว่า ตัวเราเองคือผู้มีส่วนสำคัญที่สุด ที่ทำให้ชีวิตของเราก้าวเดินมาถึงวันนี้ ถ้าภาพรวมชีวิตของเราดี นั่นแปลว่าที่ผ่านมาเรามีความประพฤติปฏิบัติที่ดี แต่ถ้าหากภาพรวมชีวิตของเรามีปัญหา ก็มีความเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเราอาจดำเนินชีวิตมาแบบขาดตกบกพร่องในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง การยอมรับความผิดของตัวเองเป็นขั้นตอนที่ทำได้ยากที่สุดขั้นตอนหนึ่ง เพราะโดยธรรมชาติแล้ว คนเรามักโทษคนอื่น โทษครอบครัว โทษเพื่อนฝูง โทษสังคม โทษคนรอบข้าง โทษอดีตการ เรามักโทษทุกอย่าง เราไม่กล้ายอมรับความจริง เราไม่ค่อยย้อนกลับมามองที่ตนเอง และการที่เราไม่เคยย้อนกลับมามองตนเองนี่แหละ ที่ทำให้ปัญหาเล็กๆ เกิดการขยายตัวอย่างช้าๆ จนกลายเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้ ทำให้บ้านแห่งชีวิตของเราไม่น่าอยู่ ร้ายที่สุดก็คือ แทบจะเป็นบ้านร้าง เสียหายแทบทั้งจุด ผุพังแทบทั้งหลัง อย่างไรก็ดี ชีวิตคือบ้าน และเราเองก็ต้องอยู่บ้านหลังนี้ไปอีกพักใหญ่ ทำบ้านให้น่าอยู่ ทำชีวิตให้ดีขึ้น เดินดูรอบบ้าน สังเกตรอบๆชีวิต ครอบครัว การงาน การเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ จิตใจ เพื่อนฝูง คำพูด การกระทำ วิธีคิด การแสดงออก ทักษะ อาชีพ ความขยันขันแข็ง ความรู้ภายใน ความรู้ภายนอก มีอะไรบ้าง ที่เราต้องแก้ไข ที่เราต้องปรับปรุง แก้ไขอะไรบ้าง ยังไง วิธีไหน เมื่อไหร่ ทุกอย่างต้องวางแผน ทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ทำด้วยความสุข ทำด้วยความรักและหวังดีต่อตนเอง ทำให้กลายเป็นนิสัย ทำเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวเป็นตน เป็นแสงส่องสว่าง เป็นภาพรวมของชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่ก่อร่าง สร้างสรรค์มาจากชีวิตเก่า แม้เราใช้ชีวิตมานานแล้ว แต่ทุกอย่างก็ยังไม่สายเกินไป มีอะไรที่หลายอย่างที่เสียไปแล้ว เราก็ปล่อยวาง มีอะไรหลายอย่างที่รอสร้างใหม่ และมีอะไรหลายอย่างที่ดูเหมือนใกล้พังเต็มที แต่ถ้าเราตั้งใจซ่อมจริงๆ ก็ยังซ่อมได้ อะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น แต่เราต้องเริ่ม เราต้องเริ่มขยับ ลุกขึ้นและลงมือทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้และวันนี้ สุดท้ายขอย้ำเตือนว่า หากภาพรวมชีวิตของเรามีปัญหา ก็มีความเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมานั้น เราอาจดำเนินชีวิตแบบขาดตกบกพร่องในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง การยอมรับความผิดของตนเองเป็นขั้นตอนที่ทำได้ยากที่สุดขั้นตอนหนึ่ง เพราะโดยธรรมชาติแล้ว เรามักจะโทษคนอื่น โทษครอบครัว โทษเพื่อนฝูง โทษสังคม โทษคนรอบข้าง โทษอดีตการ เรามักจะโทษทุกอย่าง เราไม่กล้ายอมรับความจริง เราไม่ค่อยย้อนกลับมามองที่ตนเอง และการที่เราไม่เคยย้อนกลับมามองตนเองนี่แหละ ทำให้ปัญหาเล็กๆ เกิดการขยายตัวอย่างช้าๆ จนกลายเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ ทำให้บ้านแห่งชีวิตของเราไม่น่าอยู่ ร้ายที่สุด แทบจะเป็นบ้านร้าง เสียหายแทบทุกจุด ผุพังแทบทั้งหลัง อย่างไรก็ดี ชีวิตคือบ้าน และเราเองก็ต้องอยู่บ้านหลังนี้ไปอีกพักใหญ่ ทำให้บ้านน่าอยู่ ทำชีวิตให้ดีขึ้น เดินดูรอบบ้าน สังเกตรอบๆชีวิต ครอบครัว การงาน การเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์จิตใจเพื่อนฝูง คำพูด การกระทำ วิธีคิด การแสดงออก ทักษะอาชีพ ความขยันขันแข็ง ความรู้ภายใน ความรู้ภายนอก มีอะไรบ้างที่เราต้องแก้ไขปรับปรุง แก้ไขอะไร ยังไง วิธีไหน เมื่อไหร่ ทุกอย่างเราต้องวางแผน ทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ทำด้วยความสุข ทำด้วยความรัก และหวังดีต่อตนเอง ทำให้กลายเป็นนิสัย เป็นตัวเป็นตน เป็นแสงส่องสว่าง เป็นภาพรวมของชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่ก่อร่างสร้างสรรค์มาจากชีวิตเก่า แม้เราใช้ชีวิตมานานมากแล้ว แต่ทุกอย่างนั้นก็ไม่สายเกินไป มีอะไรหลายอย่างที่เสียไปแล้ว เราก็ต้องปล่อยวาง มีอะไรหลายอย่างรอสร้างใหม่ และมีอะไรหลายอย่างที่ดูเหมือนใกล้พังเต็มทีแล้ว แต่ถ้าเราตั้งใจซ่อมจริงๆ ก็ยังซ่อมได้ อะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น แต่เราต้องเริ่ม เราต้องขยับ เราลุกขึ้นและลงมือทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้และวันนี้ ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอด รีโนเวท ชีวิตใหม่กันนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ